สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน อาจารย์เบียร์นะ รับผิดชอบวิชาสังคมของสถาบัน The Act นะฮะอ่ะในคอร์สตุลานี้มันเป็นคอร์สเก็งข้อสอบ ซึ่งเป็นการเก็งข้อสอบแบบสุดๆ ครูก็จะเตรียมข้อสอบประมาณ สี่ร้อย ข้อ แล้วเราก็จะเรียนกันใน สาม วันนะฮะอ่ะดังนั้นน่ะแน่นอนค่ะว่าใน สี่ร้อย ข้อนี้เนี่ยจะช่วยให้หนูทำข้อสอบได้ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคอร์สตุลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ได้เจอกันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเจอกันก็ชื่อว่าพี่แม็กซ์นะครับก็รับหน้าที่สอนวิชาฟิสิกส์ให้กับสถาบัน The Act นะครับในคอร์สตุลานี้นะครับก็จะมีนะครับเนื้อหานะฮะต่างๆ มากมายเลยนะฮะถ้าเกิดพวกเรายังไม่รู้ว่าอะไรบ้างที่ออกข้อสอบนะครับแล้วก็แนวข้อสอบที่ออกซ้ำๆกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเวลาเราน้อย เราควรจะต้องเก็บบทไหนก่อนบทไหนหลังนะครับบทไหนไม่ออกเลยนะครับเราสามารถมาเจอกันได้ในคอร์สตุลาคอร์สนี้นะครับซึ่งพี่แม็กก็เชื่อมั่นว่าน้องๆจะสามารถทำคะแนนได้มากกว่าที่น้องๆคิดได้แน่นอนครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับครูตัวรับผิดชอบวิชาชีววิทยานะครับ ตุลานี้อย่าลืมมาพบกันนะครับ ใครที่อยากพร้อม อยากได้อยากติดมขตุลานี้เจอกันกับชีววิทยาครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับคอร์สตุลานี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะเจอกับครูภาษาอังกฤษเนี่ยในทีมของเราสองคน ก็คือครูก็จะรับผิดชอบในการสอนส่วนของม หก ในการตะลุยโจทย์นะคะว่าในการทำข้อสอบมขอนแก่นควรจะตะลุยโจทย์อย่างไรให้ง่ายและได้คะแนนมากที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับครูนะคะ ครูก็จะดูแลในเรื่องของม สี่ กับม ห้า นะคะ ซึ่งม สี่ กับม ห้า เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการปูพื้นฐานให้แน่นเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยการปูพื้นฐานให้แน่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับอาจารย์แม็กกี้ในการตะลุยโจทย์ได้อย่างแบบว่าฉลุยโลดไปเลยรับรองว่าเราสองคนมีเนื้อหาและเทคนิคแบบว่าเต็มที่อัดแน่นมามอบให้น้องๆในช่วงตุลาค่ะ
แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกคนครูน้อยนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะนะคะ ของสถาบัน The Act นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีความพร้อมนะคะ ในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะให้มาเจอกับครูน้อยในคอร์สตุลาค่ะ รับรองค่ะครูน้อยจะมีวิธีสรุปนะคะ รวมถึงสูตร รวมถึงเทคนิคในเรื่องของการทำข้อสอบนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อต้องการให้น้องๆเสริมความมั่นใจก่อนสอบให้เต็มร้อย ก็มาเจอกันเดือนตุลานี้นะคะ ครูน้อยรอน้องๆอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคนก็สำหรับคอร์สตุลาที่จะถึงนี้เนาะสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจที่จะทำข้อสอบเนาะคอร์สตุลานี้เจอกัน เพราะว่าคอร์สนี้ครูจะช่วยพวกเราในการสรุปเนื้อหาสำคัญเนาะของข้อสอบ แล้วก็มีเทคนิคดีๆ ในการทำวิชาภาษาไทย ซึ่งเนื้อหามันค่อนข้างยากแล้วก็เยอะใช่ไหมให้มันง่ายขึ้นเนาะ ตุลานี้เจอกัน
สวัสดีครับ น้องๆของสถาบัน The Act ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับพี่นะครับครูหน่องเจริญพรโชคบริบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่ก็เป็นอาจารย์สอนวิชาเคมีนะครับ มีความภาคภูมิใจมากที่ได้มาแนะนำคอร์สตุลาให้กับน้องๆ ตุลาในปีนี้เคมีของเราเนี่ยมีความพิเศษมากมายนะครับ จะนำเอาประสบการณ์นะครับ ตลอด แปด ปี เก้า ปีที่ผ่านมาแนวข้อสอบเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ ว่าปีนี้จะออกอะไรมากออกอะไรน้อยตรงไหนข้อไหน มีความพิเศษที่สามารถตัด choice ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับสามารถทำข้อสอบนะครับและได้คะแนนได้เป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าตุลานี้ก็จะเจอกันนะครับ เพื่อที่จะพิชิตเคมีของมขในปีนี้ครับ มาเจอกันนะครับ คิดถึงจุ๊บๆบ๊ายบาย
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก็งข้อสอบแม่น